สวัสดีครับพบกับ channel KAMSING Family วันนี้มีแฟนคลับนะครับ นี่ครับคือแฟนคลับโบ๊ทนะครับ แฟนคลับโบ๊ทนะครับ นี่ครับ แฟนคลับโบ๊ทเขามาถ่ายรูปนะครับเขาบอกว่าดูจากซูเปอร์เทนแต่ไม่ได้ดูจากช่อง KAMSING Family ตอนนี้เรามาอยู่ที่เซ็นทรัลวิวอีทนะครับ
อีทวิว
ถูกแล้ว
เรามาดูหนังน้องพี่ที่รักร้องยังไงเพลงน้องพี่ที่รัก
ครับ เพลงน้องพี่น้องอย่าทิ้งพี่ไปเถอะนะ
ไม่ใช่ รักน้องคนเดียว
รักน้องคนเดียวรักน้องคนเดียว
อายเขา
อายเขาเหรอ
ไปไปดูหนังแล้วบ๊ายบาย
แต่เขาไม่อายโบ๊ทนะ
บ๊ายบายดูหนังแล้ว
ดูหนังอะไรหนังหรือเนื้อ
เฮ้
เนื้อหรือหนัง
เฮ้
หนังหรือเนื้อ
เฮ้
อันเนื้อหรือหนัง
พอละไปดีกว่าดูหนังแล้วทุกคนทุกคนนะคะหลังจากดูหนังเสร็จแล้วก็มาเล่นยิงเลเซอร์นี่เป็นไงเป็นไง
ระวังหลัง ว้าย
ซุ่มยิงสุดๆข้างบนเรายังมี โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหตายแล้วอ่ะแสงหมด
ตายแล้ว
สู้เขาสู้เขาภู
ไม่ตายก็บุญแล้ว ใครตายอ่ะ
โอ้โห ยิงเลยยิงเลย
ไม่มี ตรงนี้เสี่ยงไปดีกว่า
โอ้ยตายแล้วอ่ะ
ยังไม่ตายก็ดูดิ ดูนี่ไง
เบสตายจนแบบแสงไม่มีแล้วเนี่ยมัวแต่ถ่ายให้โบ๊ทเนี่ย ตายจนแสงไม่มีแล้วอ่ะ โบ๊ทก็ตายแล้วโบ๊ทตายแล้ว แสงกลับมาแล้วไปยิงต่อ โบ๊ทสนุกไหม
สเก็ตหนุกกว่า
อะไรนะ
สเก็ตหนุกกว่า
อ๋อสนุกกว่า โอคะตอนนี้เราเปลี่ยนละ เราแวะอยู่ที่ตลาด
จากเซ็นทรัลวิวอีท
อีทวิว
แค่
มาที่ตลาด
ตลาดมะลิ
แฮ่
แค่
ตลาดหัวมุม
แค่
ตอนยิงเลเซอร์เสื้อบนเรืองแสงมากอะเรืองแสงยิ่งกว่าเลเซอร์อีกอะ
คือแบบว่าแบบเสื้อเสื้อตัวนี้มันดีจริงๆนะมันสามารถมองเห็นความมืด ตอนอยู่ที่มืดได้ เสื้อคำสิงนี่ต้องซื้อเลย
ควัน
ขนมสายควัน อันนี้
มันคือเขาเรียกว่าอะไร
โรเบิร์ตสายควัน
เขาเรียกว่าอะไรบิงซูเหรอ นี่ของเบสรอส้มตำเราขออนุญาตกินก่อนนะทุกคน อ๋
เขาก็คือคือคือ
ค่ะเราก็อยู่ร้านเพื่อนค่ะ จำหน้ากันได้ไหมคะ พิมพ์กมลนี่เพื่อนขายอยู่ที่หัวมุมขายแพนเค้ก
อย่าลืมมากินเด้อ
แพนเค้กที่เป็นดารา
อย่าลืมมากินนะคะ
ชมพู่
แรงๆนี้
ใครมาหัวมุมนะ ร้านก็จะอยู่ เนี่ย
ร้านยังไม่เสร็จ
อธิบายไม่ถูกอ่ะเออถ้ามาแล้วก็หาร้านนี้หาหน้าหน้าตา
ร้านที่มีคนอยู่ใกล้ๆร้านอะค่ะ
หน้าตาแม่ค้าเป็นแบบนี้ค่ะก็แวะแวะเข้ามาซื้อเลยนะคะ แม่ค้ากำลังทำเมนูอะไรคะ
โอริโอทอดค่ะ
โอริโอทอดจัดมาค่ะแม่ค้า
แม่ก็ไม่ให้
ไม่โอ้ย
โอ้โห
ชอบผู้หญิงชอบผู้หญิง
ไม่คิดว่าเพื่อนจะทำได้ขนาดนี้
แน่นอน โอริโอทอดไง
ทอดกับอะไรขนมปังเหรอ
อืม
เหมือนหนู
ทอดกับแป้งสูตรลับเฉพาะ มึงเปิดเตาดิจะเอาหน้า
โอ้มีแฟนป่ะ
มีสามคน
ใครมั่ง
มีอยู่ข้างล่างแล้วก็อยู่ข้างบน
พัดลม พี่สวยปะ
ไม่รู้
ก็คือไม่สวยนะ สวยพูดที่สวยเดี๋ยวให้กินขนมฟรี
สวยก็ได้
ไม่ฟรีเอาตังค์มา ก็ได้ด้วยไง เด็กเขาพูดความจริง ใช่ไหม
ทำเป็นด้วย
กี่แคลอรี่
ตนานีเปิดร้าน
สามหมื่นเลย
เคฟซีได้
ชมขอทำอันหนึ่งดิ
อ่ะกลมๆไง เออแบบแบบตักขึ้นมาให้มันเป็นแบบ
อันนี้ดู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 
อย่างนี้เหรอ
อืม
นี่คือได้ยัง
เอาเออใส่ใส่แป้งให้มันเยอะๆกว่านี้นิดนึง
เอออย่างนี้เหรอ
เออตักขึ้นมา
แล้วก็ตักขึ้นมา
เออแล้วก็ใส่เข้าไป
ดีดปะ
เอ้ยเข้าไปดิโอ้โห ชอบไปเช่าร้านอาหารแล้วแบบ สวยมากค่ะ
นี่นี่ต่อไปต่อบอส
หมดแล้ว
โบ๊ทมันหมดแล้ว
อ๋อเหรอ เออหมดก็หมด
เท่าไหร่คะ
สี่สิบค่ะลดให้ค่ะ
รถให้โบ๊ทเหรอครับขอบคุณครับ
เอฟซี โบ๊ทค่ะ
เป็นตาแซ่บ
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
อืมดูกลิ่นดีโคตรหอมอ่ะ
นี่นะคะโอริโอทอด
อืม อร่อย
เอาเลยนะ นี่นะ โอริโอทอดหนึ่งสองสาม
อร่อยอร่อยเบสอร่อย
อร่อย
กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้โบ๊ท นะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับอย่าลืมนะ subscribe กับกระดิ่ง นะ